Two.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูมุกจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องผลไม้ วันนี้ครูมุกมีนิทานเกี่ยวกับผลไม้มาให้เด็กๆฟังก่อนจะเข้าสู่บทเรียนด้วยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ผล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันในหน่วยผลไม้อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องส่วนประกอบของผลไม้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านกันค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจองผลไม้ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ผลไม้เอ๋ย ผลไม้แสนอร่อย มีหลากหลาย รูปทรงสี ทั้งม่วงแดงเขียว เหลืองส้มก็มี เลือกสรรเลยสิ น่ากิน น่ากิน ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของผลไม้กันค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าผลไม้ที่เด็กๆรับประทานกันเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมกันค่ะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือเปลือกค่ะ เปลือกของผลไม้ก็คือพื้นผิวของผลไม้ที่อยู่ด้านนอกสุดค่ะ บางชนิดก็มีความแข็ง บางชนิดก็มีความอ่อนนุ่มค่ะ เปลือกของผลไม้บางชนิดเนี่ยเราไม่สามารถรับประทานได้นะคะ จะต้องปลอกเปลือกก่อนรับประทานค่ะ ในส่วนที่สองนะคะก็คือเนื้อค่ะ เนื้อของผลไม้ก็คือส่วนที่เด็กๆรับประทานกันนั่นเองค่ะ และในส่วนที่3นะคะก็คือเมล็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันยังไงบ้างภาพของแตงโม เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันนะคะ พื้นผิวด้านนอกที่มีสีเขียวเนี่ยที่เราจะต้องปลอกเปลือกทุกครั้งก่อนรับประทานคือส่วนประกอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะนี่คือเปลือกของแตงโม และเมื่อเราเอามีดหั่นกลางแตงโมค่ะ เราก็จะเจอเนื้อของแตงโม มีสีแดง แล้วข้างในเนื้อของแตงโมเนี่ยก็จะมีเมล็ดสีดำๆซ่อนอยู่ค่ะ นี่คือรูปของสตรอเบอรี่ค่ะ รูปภาพแรกนะคะก็คือเปลือกของสตรอเบอรี่มีสีแดง รูปภาพถัดไปค่ะก็คือรูปของเนื้อสตรอเบอรี่นั่นเอง เนื้อสตรอเบอรี่มีสีแดงและสีขาวปนกันค่ะ อันนี้คือเมล็ดของสตรอเบอรี่ แต่เมล็ดของสตรอเบอรี่เนี่ยจะอยู่ข้างนอกสุดเลยนะคะ อยู่ติดกับเปลือกของสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ นี่คือภาพของแอปเปิลค่ะ ภาพแรกนะคะ คือเปลือกของแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเนี่ยมีเปลือกหลากหลายสีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวค่ะ เราสามารถรับประทานเปลือกของแอปเปิลได้นะคะ รูปภาพถัดไปค่ะก็คือ เนื้อด้านในของแอปเปิลนั่นเองค่ะ จะมีสีขาวนวลเหลืองค่ะ แล้วรูปภาพถัดไปล่ะคะ คือรูปอะไร นี่คือเมล็ดของแอปเปิลค่ะ มีสีดำ เมล็ดแอปเปิลทานไม่ได้นะคะ นี่คือรูปทุเรียนค่ะ เปลือกด้านนอกของทุเรียนเนี่ยจะมีความแข็งมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหนามแหลมคมด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราปลอกทุเรียนออกมา เราก็จะเจอเนื้อทุเรียนที่อยู่ด้านในค่ะ จะมีสีเหลืองนวลค่ะ แล้วข้างในก็จะมีเมล็ดซ่อนอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปคือรูปสับปะรดค่ะ รูปภาพแรกก็คือรูปเปลือกของสับปะรดจะมีสีเขียวและสีเหลืองค่ะ จะมีความแข็งมากๆเลยด้วยค่ะ แล้วเมื่อเราผ่าครึ่งของสับปะรดนะคะ เราก็จะเจอเนื้อของสับปะรดค่ะ เนื้อสับปะรดจะมีสีเหลืองหรือสีส้มนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะคุณครูอยากถามเด็กๆค่ะว่าสับปะรดเนี่ยมีเมล็ดไหมคะ ถูกต้องค่ะ สับปะรดเนี่ยไม่มีเมล็ดนะคะเด็กๆ วันนี้เวลาของคุณครูก็หมดลงแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ